โอเคนะครับอันนี้ก็สวัสดีครับอันนี้ก็อยู่เกม Minecraft นะฮะ อ่า ไม่ต้องไม่ต้องสอน ตาสีเดิม อ่านี่ก็ตามเดิมๆแล้วมาครับอย่างแรกก็ต้อง ตัดไม้นะครับ กูงงอยู่คุมไหม นะครับแม่ <coughs> นี่ตัดไม้ ขุดอีกบล็อกนึงครับ อันนี้ ก็ครับคว้านเลยครับแม่ทุบหัวใครเอ่ย เดี๋ยวครับค่อยขุดค่อยขุดไม้ก่อน นี่ครับอ่า นะครับไปที่แบตครับ นี่ตัดตัดตัดแล้วก็ตัดตัดตัด นี่ ตัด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 ก็ตัดตัดตัดครับแม่ ตัดทีเดียวหมดแล้ว แล้วก็ครับทีเดียวหมดแล้ว แต่เรื่องมันจะเตือนกูเลยนะยังไงครับ อันนี้ก็ถ่ายมาสองนาทีแล้วครับก็จะเห็นว่าไอ้ตรงนี้มันขึ้นขึ้นข้างๆไอ้วงกลมผมวงกลมวงกลมอยู่ หรือว่าท่านผู้ชมจะไม่เห็นไม่รู้ ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ว่าผมเห็นนะ ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่า มันจะขึ้นเวลาว่าตอนนี้ผมถ่ายไปสองนาทีแล้วครับ สองนาทีสามสิบแล้วครับสามสิบเอ็ดแล้วครับ พอดีว่าใน YouTube มันตันได้แค่สิบห้านาทีครับ สิบห้านาทีจะถ่ายไม่ได้นะครับมันจะ ต้องดูเวลาในการถ่ายนะครับไม่งั้นก็เสร็จโตครับ นะเอ้ยจะมา เฮ้ผ่านเวลาต้องค้าพี่เดียวเลย <laughs> อ่ะเฮ้ย สี่สามสองหนึ่งแล้วก็จบครับ แฮ่รู้ใจไม่รู้ใจหรอก คิดเองกู นะครับ โอ้เป็นต้นไม้เป็นเป็น dark ครับ dark ต้นไม้อะไรไม่รู้เขียนชื่อ แม่ใครต้องชื่อฮะอยากรู้ว่า อันนี้อะไรอ่ะจุดจุด <gasps> my god นี่ต้องค้านี่ครับมันจะไปขุดหิน ไปขุดหินดีกว่าสร้างบ้านในใต้ดิน โอ้ยคุณมาตรฐานนะครับโชคดีมากเซิร์ฟ แหมใครสร้างเซิร์ฟแหมโอ้ดีดี ครับผมจะ ลดเสียงครับ นะครับแบตเหมือนเดิมครับ ก็คือว่าอย่าไปทับสายนะครับแหม มือมือเรานี่ก็จริงจริง มาดูก่อนเอาอันนี้ก่อน เรื่องมาแล้ว ครับ กูทีนับแม่ ครับนะครับจะครับอะไรดี สี่นาทีแล้วครับ สิบห้านี่จบนะครับรายการ อ่ะสงสัยอยู่เรื่องเลยจะขึ้นไปยังไง ครับคุณไม้มันจะอยู่ในนี้กว่า แหมต้นไม้แม่คนเราใจดีต้องรักษาต้องรักษาธรรมชาติ รักษาธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติต้องการสิ่งนี้นะครับ นี่ธรรมชาติต้องการสิ่งนี้เรียกว่าขวานนะครับ ทำบุญให้กับต้นไม้ทำบุญให้กับต้นไม้ ทำบุญให้กับต้นไม้นะครับเนี่ยตัดไม้แล้วก็ทำบุญทำบุญ แหมสร้างบ้านแถวเนี้ย อยู่ดีไม่นอ โอ้โห อืมสำคัญไม่ต้องจุดสำคัญนะครับจุดสำคัญนี่ใครๆก็รู้จัก จุดสำคัญของผู้ชายแหมคิดเลิกกับเรา ต้องกดตรงนี้หน่อย อ่าในชีวิตเราจะเกินสามบล็อกเราต่อต่อไม่ได้ใช่ไหมนะ เอ้ยเจ้าหมู เออคือเกิดมาไม่เคยเห็นหมู ขวาน หลอนะหลอนะหลอนะเอ้ยเอาเอ้ยเฮ้ย เห็นเนื้อ เมื่อกี้หมูวิ่งผ่านตัวแม่ทะลุไปเลย เฮ้ยขนตุดลุก นะ อันนี้ก็ผมทำตอนเที่ยงคืนนะครับ ดึกดึก แหม่ นะครับแหมต่อประตูก่อนเอ้ยไม่ใช่อ่ะ เนี่ย บินนี่แมนดี้อะไรเงี้ยโอ้เสียง สมอง ชุบ ข้างบ้านใต้ดินนะครับแหม่ บ้านใต้ดินปลอดภัยที่สุด ปลอดภัยจากสิ่งอันตรายชั่วร้ายมีไฟก็ไม่ต้องเป็นห่วง แหม่เฮ้ยเจ้าพวกแหม่ครับเดี๋ยว เออจริงด้วยมีฐานนี่หว่ายังไม่ได้ครับไม้สติ๊กเลยจะคราฟไฟไงเอ่ย อืม ต้องไปหาแกะก่อนนะครับ จะมาทำเตียง เฮ้ยเจอเห็ด เดี๋ยวผมต้องทำ เดี๋ยวทำซุปเห็ดด้วยนะครับ แหม มื้อนี้ไม่ต้องอดอยากครับ อดอยากมันหาเห็ดยากครับ ฟังเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กด้วยครับ โอ้ได้สี่อันเอง ขุดชั่วโมง ว้า เอ้า เอ้า ที่ขุดพัง เออ ดูไปผมโง่เนาะ เจ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วขอเข้าเรียกเข้าบ้านครับแหม อุ้ยยังไม่ได้ขุดเห็ดแดงเพิ่งจะนึกได้เฮ้ยยังไงก็ยังมีเนื้อหมูแดงครับ เขาเตาอบก่อนครับ มีไม้เอาไว้เผานะครับลืม เออลืมไปไม้สามารถเอาเผาเป็นถ่านได้ ผมที่ช่างเอ้ยเดี๋ยวมันเอ้ยเดี๋ยวไม้มันเอาไปทำเป็นถ่านได้เนี่ย อ๋อมันต้องเป็นไม้ต้นต้นโอ้โหลืมลืมลืม เดี๋ยวก่อนจะออกไป เตรียมอาวุธให้พร้อมดาบให้พร้อม เดี๋ยวเจอน้องเขียวแต่ใครก็รู้น้องเขียวคือตัวอะไร น้องเขียวที่มันดังปั้มครับ ปั้มก็ให้แหม เสียวหลังครับต้องระวังหลังให้ดีๆเฮ้ย เออไม่ต้องเสียวนี่ ปิดโหมดซอมบี้ครับเนี่ยขอตัดไม้ครับแป๊บหนึ่ง อีกสี่นาทีผมก็จะเลิกทำรายการ ไม่ใช่เลิกว่าเลิกกับว่าทำรายการตลอดครับอันนี้แค่เลิกแค่เลิกแค่เลิกเฉย เดี๋ยว part สองออกมา รอรอก่อน รอแล้วเว้ยเย็ดแค่ นะครับจะได้ถ่านแบบนี้มาครับ จะได้ย่างเนื้ออะไรเด็กๆกินเข้าไปเถอะ ใส่ขี้เปียกมันปี ก็ครับเตาเพิ่มนะครับทำไปครับ ก็คือเตาหนึ่งครับเอาไว้พวกอะไรเผาเหล็กอะไรพวกนี้ครับแหม เตาหนึ่งเอาไว้เผาเหล็กเตาหนึ่งเอาไว้เผาอาหารนะครับแหมเผาพวกเหล็กเผาอะไรเนี่ย นะครับแหม ก็ แล้วก็เอาเนื้อหมูเผาครับแล้วก็ได้ เดี๋ยวขอแค่ชิ้นเดียวก่อนนะครับอิ่มเปล่าอ้าวเฮ้ย เยสแค่ให้ทำอะไรอ่ะแม่งอาหารเต็มเลย อืมทำอะไรดีจ้าบ้าน ขอขุดหินไปก่อนนะครับ แน่ขุด ขุด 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 เรื่องของครับไม่ต้องเป็นห่วง นะครับ ผมได้เตรียมมาด้วยแล้วไม้ไงเยอะแยะเลย ใครพูดไม้ผมนะครับอย่าให้รู้ ครับ ครับอ่า อ่า เจอดินเหรอครับ อืมจะขุดยังไงอ่ะ กอกค้าพันปีจงปรากฏออกมา นะครับกองค้าครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ขุดไว้บล็อกเดียว แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับบ๊ายบายครับ